ห่อฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ฝรั่งจากต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ลูก เดี๋ยวเรามาห่อฝรั่ง นี่ค่ะ ชิมฝรั่งก่อน อืม กรอบ กรอบมาก ถั่วก็มีนะคะ อืม ค่ะ ถั่วฝักยาว จานัว จานัวมาแล้ว จานัว โอ้ยุงตอมจานัวเต็มเลย จานัว นี่แม่อยู่บนนี้ จานัว อืม ยุง อืม นี่ค่ะ กรอบมาก มีอีกลูกอ่ะ อีกลูกอ่ะ ข้าวโพดก็ออกฝักแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปอยู่บนยอดเลย นี่ค่ะ เราขึ้นมาห่อฝรั่ง เห็นไหม มีข้าวโพดเต็มเลย อืม สวนข้าวโพดเรา จานัว นี่ค่ะ จานัวมาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อยู่ตรงบันได โอ้ย ถั่วเรา หลายฝักอยู่ หลายฝักอยู่ เมื่อเช้าก็เก็บไปกินกับน้ำพริกแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาว เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ มีหลายฝักอยู่เนาะ ฝักยาวๆ นี่ก็มี ตรงนี้ก็มี โอ้ หลายฝักอยู่นี่ค่ะ โอ้ย จานัว จานัวขา จานัวขา จานัวตัวดำๆ นี่ค่ะ ชิมฝรั่งจากต้น อืม อร่อย อืม จานัวมากิน กินหญ้า กินหญ้า กินข้าวโพดอ่อน มันข้าวโพดออกฝัก ข้าวโพดเราเต็มไปหมดเลย อืม อ่าเราผักเต็มไปหมดเลย อืม สดสดจากต้น อืม โอเค มาเก็บถั่วค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็สวย นี่ค่ะ เมื่อเที่ยงเก็บไปแล้ว นี่ค่ะ มีหลายฝักอยู่ นี่ ฝักเล็กฝักน้อย เต็มเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝักยาวๆ โอ้ เต็มเลย นี่ นี่ค่ะ โอ้ ยาวมาก เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นกันนะคะ มีปลูกแตงกวาค่ะ นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ ดูนะ เมื่อกี้ห่อฝรั่งเต็มต้นเลย นี่ข้าวโพดออกฝัก นี่ค่ะ เรามาดูกันนะ นี่ค่ะ นี่เรามีปลูกถั่วตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ มีเลื้อยแล้ว มีแตงด้วยค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกนะคะ แตงกำลังออกดอกนะคะ เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มี นี่ค่ะ ดอกเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้กี่ลูกนะคะ นี่ค่ะ แตงกวา อันนี้ถั่วปลูกใหม่ นี่นะคะ ถั่วปลูกใหม่ มาดูกันนะ เดินทางนี้ เราห่อฝรั่ง นี่ค่ะ ข้าวโพดเรา เออออกฝักเต็มเลยค่ะ ดูถั่วเรานะคะ ห้อยระยงระยะเต็มไปหมดเลย เอ้า จานัว ยุงกัดหนูอ่ะ จานัว ดูสิ โอ้โห ดูนะคะ ยุงเต็มไปหมดเลยค่ะ จานัว จานัว หนูออกไปเลยลูกไป ไป เร็ว โอ้ย มากินหญ้า จานัวมันสีดำอ่ะพี่จอย ยุงกัดดีค่ะ นี่นะคะ เรามาเก็บถั่วกันนะ นี่นะคะ